สวัสดีครับ มื้อนี้ช่างอ้วนอยู่ที่จังหวัดอุดรครับผม อยู่อำเภอกุมภวาครับ บ้านหยังครับพ่อ
บ้านหนองหว้า
บ้านหนองหว้าครับ ตอนนี้ก็มาเช็คเครื่องมาครับว่าเป็นหยังเนาะ เพราะมันบอกว่าข้าวมันมุ่นครับผม ตอนนี้เพิ่งมาฮอดเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างอ้วนลองเช็คมาครับว่าเป็นหยังเนาะ ตอนนี้ช่างอ้วนได้แก้ไขครับผม ครับ แล้วก็จะเป็นที่ตัวนี้นะครับ มันไหม้ครับนี่ ทะลุเลย กำลังเครื่องเลยบ่มีนะครับ แล้วก็เฮ็ดแกนใส่ไหม้ครับผม ตัวนี้ครับ ก็ลองสีมาครับ นี่ข้าวไหม้ครับผมเนี่ย ครับ ข้าวไหม้เนาะ ก็มาเล่นสีบอลลอนครับ ข้าวไหม้ครับ กระแสก็อยู่ประมาณ 11 แอมป์ละ กระแส 11 แอมป์แล้วครับ ครับผม ตอนนี้ช่างอ้วนก็ตั้งเครื่องได้ที่แล้วครับ สีรอบเดียวเนาะ ข้าวไหม้ครับ นี่สีรอบเดียวเลย ข้าวใหม่ๆ ครับผมนี่ ต่อครับ เบิ่งไฟแดงนี่ ข้าวเหนียวนะครับนี่ ตำข้าวเจ้าครับ แล้วตั้งไข่จักหน่อยครับ มันบ่ทันได้แข็งดีปานใด โอเคครับ ครับ ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยครับผม หลังจากการปรับการฟิวมาแล้วเนาะ แป๊บ สักพักนี่ก็ได้ละ นี่สีรอบเดียวเนาะ ขั้นแรกเฮ็ดสีข้าวกล้องคาราเบอรี่ไว้ให้ครับ ที่พ่ออยากได้ข้าวขาวรอบเดียวนี่ครับ จัดให้ครับนี่ ข้าวเป็นงามๆ ครับผม จากข้าวมุ่นเนาะ ข้าวมุ่นเนาะ สีรอบเดียวเลย โอเคครับ เป็นไงพ่อ เครื่อง
โอ้ แน่นอน แน่นอน
โอ้ ขอบคุณครับพ่อ ครับ
งามกว่าเก่าหลาย
ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับผม ปัญหาแก้ไขเรียบร้อยครับผม โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เป็นไงพ่อ งามดีครับ
โอ้ ข้าวงาม เม็ดขาว ใหญ่ อวบสะแหมบาดเนี่ย ไคกว่าเก่า 10 เท่า
โอ้ ขอบคุณครับพ่อ นี่ครับ แก้ไขถึกจุดครับ จังซี่ละครับ ขอบคุณครับผม